Item stuff.
โอ้ ถูกมาก
Tonight we're running on the right track. I know we never gonna look back.
เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็กลับมาแกะกล่องกันอีกแล้วนะคะคือแบบเยอะ วันนี้ติมจะมาสอนเพลงซานต้าด้วยที่ติมร้องตอนเด็กนะคะ ทุกคนร้องตามนะหนึ่งสองสาม
อายามยองใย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 แซนต้า is coming to town
หลังจากที่เราห่างหายกันไปนะคะ จนชาวบ้านสาปแช่งนะคะ ว่าอินี่มันไปไหนคะเรากลับมาแล้วค่ะ แล้วก็โหแพ็กเกจนี้น่าจะแบบเดือนสองเดือนแล้วนะ กว่าที่ไอติมจะได้มาทำนะคะ ทุกคนคือขอโทษมาก I'm coming back แล้วนะ อย่าโกรธนะอ่ะชิ้นแรกกันเลยไหมเป็นคนไม่เยินเยอะอยู่แล้ว
อุ้ยชิ้นแรกก็คือมาสามชิ้นเลยอะเสื้อผ้าหรือว่าหน้าผมแก
สามชิ้นแล้วก็มีมีการ์ดอีกแล้วเนาะ สวัสดีค่ะคุณไอติมร้าน จู จู เอฟ Store ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้ร้านส่งของให้รีวิวร้านเราเป็นร้านเล็กๆขายเสื้อผ้าสไตล์เกาหลีราคาถูกมากมีต่อด้านหลังนะอู้มีต่อด้านหลังด้วยฝากมาแวะดูแวะชมแวะซื้อกันนะคะ อารมณ์ประมาณนี้ชิ้นแรกเลย
น้องคืออะไร น้องคืออะไร น้องคือชุดเซ็ต น้องคือชุดเซ็ต มีกระโปรงแบบนี้แบบนี้
นางคือชุดเซ็ตทุกคนแล้วมันมีกระเป๋าด้วยจิงโจ้น่ารักมาก ต่อมานะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นอารมณ์แบบว่าปาดไหล่แบบนี้นะใช่แม่ อารมณ์แบบคิวๆนั่งจิบกาแฟ อยากรู้จังมีกี่สีเออน่ารักมากแล้วก็ผ้าไม่ได้หนานะคะ ผ้าบางแต่ว่าอบอุ่น ชุดนี้มันมันไม่น่าจะใช่แนวไอติมนะแบบเด็กดอยสาวดอยอบอุ่น หัวใจใสๆไม่เคยมีแฟนมองหารักแท้ น่ารักเนาะเออไม่เคยใส่เสื้อผ้าแบบนี้เลยอะ ชอบใส่อะไรวับวับแวมแวมโอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะกับร้านแรกนะคะ จู จู เอฟ Store นะคะ ขอบคุณค่ะ สิ่งนี้คือ กระเป๋าหรอ กระเป๋า ข้างในก็จะมี มีสาย มีกันชื้น อะไรปกติโอ้น่ารักจังเลยทุกคน ชื่อร้าน You Have My Bag นะคะ น่ารักเนาะเออสามารถใช้ได้ด้วยแบบว่าเชิงแบบว่าไปสวนสัตว์หรือเชิงแบบ Harvest Moon อะแบบตะกร้านี้แบบพกผักพกพกความรักอะไรเงี้ยเป็นตะกร้าที่แบบดูแล้วแบบ innocent มากเลยนะคะเขาก็จะมีสายยาวแบบนี้ให้ด้วยนะอ๋อมีมีหลายขนาดให้เลือกหรอ โอเค ให้ดูประมาณนี้นะคะ มันน่ารักมากจริงๆทุกคนข้างในก็จะสามารถใส่อะไรเหมาะสำหรับคนที่แบบล้วงอะไรหยาบๆแล้วก็ใช้กระเป๋าได้เลย ไม่ต้องเก็บอะไรมากอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ขอบคุณมากนะคะจากร้าน You Have My Bag นะคะ เราชอบอะไรกล่องกล่องมันดูคาดเดายาก อันนี้ earring แน่เลย เราเห็นหน้ากล่องเลยเธอ โอ้กล่องน่ารักมาก แกะเธอออกมาเธอจะได้การ์ดหนึ่งใบ ขอส่งสินค้าเล็กๆน้อยให้คุณไอติมหวังว่าจะชอบเป็นเครื่องประดับมีทั้งต่างหูแหวนสร้อยเหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายด้วยนะ ใครที่ตามมาจากช่องไอติมมีส่วนลดตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ขอฝากเล็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ติดตามอยู่ตลอดขอบคุณค่ะ หลายอันมาก พูดภาษาคนไม่ได้ละ นี่คือ butterfly อุ้ยน่ารักจริงๆ ทุกคน แหวนก็มี นี่ก็จะเป็นสร้อยข้อมือน่ารักน่ารักนะคะ น่ารักมาก มีความชอบสองอันนี้ ยังไม่เคยมีตุ้มหูที่แบบสวีทหวานวิ้งเลยวันไหนว่าไปเดทกับแฟนแล้วก็จะติดนิดนึงนะคะ น่ารักมาก ขอบคุณมากเลยนะคะ จากร้าน Erica นะคะ Earrings นะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อมานะคะ จากร้าน Cute Things บี เค เค นะคะ สวัสดีค่ะ ดีใจที่ได้ส่งสินค้าที่รีวิว ขอให้มีความสุขและมีรอยยิ้มทุกวัน Love you and thank you ขอบคุณนะคะ
สีกำไรแอบถามผู้ช่วยว่าพี่ติมชอบสีอะไรผู้ช่วยบอกชอบสีม่วงสีฟ้าแต่ร้านหนูไม่มีสี
ม่วงเลยทำสีฟ้ามาให้ น่ารักจัง แอบคุยกับคนของเราด้วย ร้านนี้เป็นสายของแว่นและสายของแมสน่ารักจังเลย น่ารักจังทุกคน เดี๋ยวไหนขอดูนี้ก่อนว่านี่คืออะไร เป็น butterfly เป็นผีเสื้ออีกแล้ว น่ารักเนาะ น่ารักอะ โอ้โห ใส่แล้วดูสว่างมากเลย โอ้หรือว่าทำหัวนี้ก็ได้นะ น่ารัก สมมติของแมสกันแมสหาย
ติมรู้ว่าติมของผิดแต่แค่อยากให้เห็น detail ของ สินค้าค่ะเพื่อนๆใจเย็นๆเออ
น่ารักเนาะ ยังไงอ่าร้านนี้มีอันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีแหวนเห็นไหม มีแหวนอยู่ข้างในด้วย ยังไงขอบคุณน้องมากนะคะ จากร้าน Cute Things บี เค เค นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ต่อมานะคะ เสียงข้าวสารอยู่ข้างใน เราจะได้รีวิวข้าวสารนะทุกคน
เป็นตุ้มหูทุกคนแต่ว่าใส่ให้เรามาเป็นกระปุกเลยอะ
เป็นคนขาดแคลนตุ้มหูอยู่ด้วย เออ น่ารักว่ะ ไม่เคยเห็นร้านไหนเขาทำเป็นกระปุกแบบนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเพิ่งเห็นเขาแปะมาด้วยนะคะ แล้วก็เขาพูดน่ารักมาก เขาบอกว่าร้านเขาชื่อทิวาแบรนด์หรือเปล่า เป็นต่างหูสไตล์มินิมอลแนวเท่ๆ ราคาเป็นมิตร ยี่สิบห้า บาทต่อคู่ โอ้ ถูกมาก เป็นคู่ที่ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ อยากให้ใส่คู่กันกับคุณเป็นไฟน่ารักดี โอ้ น่ารักจังเลย แล้วทุกคนดู อย่างนั้นเนี้ยก็คือเท่มาก ใครที่แบบสายชิค ใส่เลยโคตรเท่ เราชอบว่ะ เราชอบกิมมิคที่เขาใส่กระปุกมาให้เราอ่ะ มันดูแบบหาง่ายอ่ะ มันก็แบบใส่ในนี้แล้วก็ ปิดก็ได้ เปิดก็ได้ ง่ายมากนะคะ มีทั้งแบบลายน่ารัก แล้วก็ลายชิคๆ ลายชิคๆก็จะเป็นอารมณ์โซ่ไส้กุญแจมือ ขอบคุณมากเลยนะคะ น่ารักจริงๆ ไว้ใส่คู่เป็นไฟนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จากร้านทิวาแบรนด์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เอาตรงยังไม่เคยเห็นตุ้มหูคู่ยี่สิบห้าบาทเลยนะคะ อย่าง อย่างมากคือสามคู่ร้อย ถ้าใครหนับหนุนน้องก็ซื้อหลายๆคู่นะคะ จะได้ช่วยๆกันเนาะ โอเค เรามาต่อกันที่ถุง แต่ว่าใส่ให้ดูไม่ได้นะจ๊ะ น่ารักหนออู้น่ารักจังเลยอ๋อเป็นแบบใส่นอนชิคๆจากร้านบราบรา Official นะคะ ติดตามไอติมมานานมากๆดูทุกคลิป เพิ่งเปิดร้านได้สองอาทิตย์ เป็นบาร์ว่ายน้ำออกกำลังกายใส่ในชีวิตประจำวันแทนเสื้อชั้นในได้เลยนะ เป็นฟองน้ำอย่างดีถอดออกได้ ส่งให้เป็นบาร์นุ่มนิ่มเว้าหลังกับบราพาสเซลค่ะ ส่วนตอนนี้มีสินค้าใหม่เป็นเกาะอกหลายสีสามารถเข้ามาดูได้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย ถ้ารีวิวแท็ก ไอ จี ได้รับส่วนลด ห้า บาท แต่พิเศษให้อีกค่ะสำหรับคนที่มาจากช่องไอติมสามตัวขึ้นไปส่งฟรี แล้วก็ขอบคุณไอติมที่เปิดโอกาสให้ เราจะเป็นกำลังใจให้ support และติดตามตลอดไป ขอบคุณมากๆทุกคนตกใจมีเจ้ากรรมนายเวรมา แน่ สงสัยมันดูว่าไอติมทำไร เขาก็แบบนี้แล้วเขาน่ารักแล้วเป็นเกาะอกแบบนี้นะคะ เออให้เห็นแล้วโอ้โห โอ้โหกระดูกลั่นเลยอายุเยอะแล้วค่ะอย่างนี้ ประมาณนี้นะคะจากบราบรา Official นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นถุงเหมือนเดิม เธอคืออะไร จากร้านไอเดลิกนะคะ ส่งเสื้อให้ไอติมคุณไอติมสองตัวหวังว่าจะชอบนะคะ ติดตามตลอดได้ดีใจที่ส่งของมาให้รีวิวขอบคุณ ขอบคุณนะคะ โอ้น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยค่ะทุกคนดูสิ สีฟงสีฟ้า butterfly เอาจริงๆนะไปใส่คู่กันได้เลยนะ เข้าคู่ไหมต้อง match กันแล้วแหละ อันนี้นะคะน่าจะเป็นแบบว่าผูกคอ ผูกตรงนี้นะคะ เราก็สามารถแบบ adapt ได้นะ จะผูกยังไงก็ผูกอะไรอย่างนี้นะคะ น่ารักดี อันนี้นะคะของร้านอดิลิกมอลนะคะยังไงขอบคุณมากนะคะ ต่อมานะคะเป็นกล่อง หนักอะ หนังสือหรือเปล่า นางชื่อ Mirror Q อ้อเป็นกระจกแน่เลย วันนี้ส่งกระจก handmade น่ารักมาให้ตั้งใจทำมาให้ติดตามมานานขอบคุณนะคะ อยากให้ชอบกระจกคอยติดตามตลอดเลยค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ จากร้าน Mirror Q นะคะ ทุกคนคือมันน่ารักมาก ขอบคุณมากนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นร้านพัศนีทีเชิ้ตนะคะพัศนีทีเชิ้ตเสื้อยืดสกรีนตามสั่งสกรีนลายอะไรก็ได้เปลี่ยนคำเปลี่ยนฟอนต์รับสกรีนรูปภาพด้วยไม่เสียค่าบล็อกหนึ่งตัวก็สั่งได้ราคาแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ หากขายรูปรีวิวให้ทางร้านโอนคืนตั้ง สี่สิบ หากลูกค้าบอกว่าดูรีวิวมาจากไอติมมีส่วนลดให้ค่ะ ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสหวังว่าจะชอบเสื้อนะคะ ยินดีมากๆนะคะ จากร้านพัศนีทีเชิ้ตหวังว่าจะอ่านถูกนะคะอย่าเพิ่งกดหรือว่าเกลียดไอติมนะคะ เขาส่งมาให้สองตัวแหละแก มีแบบ crop โอ้ I M I T ว้าว เฮ้ยเขาจะกินชื่อเราด้วย If lost return to ไอติม แหมยายโคตรเท่นี่ ถ้าคุณหลงคุณก็แบบอย่าอย่าลืมมาหาไอติมนะคะเหลียวใหม่ องอ่านองอ่านนั่งนั่งองอ่านนั่งนั่ง นั่ง นั่งเป็นแบบเออขอมือขอมือโชว์ ลูกเราฉลาดงั้นเราขอใส่เสื้อขอบโชว์นะคะ เพราะว่ามันเขียนว่าไอแอปไอติมทุกคนมันอดใจไม่ไหวมันต้องใส่แล้วปะ นี่ I am I T ขอบคุณมากนะคะ ต่อมานะคะเป็นกล่องอีกแล้วทุกคน สวัสดีค่ะพี่ไอติมชอบพี่ไอติมมากๆน่ารักมากแล้วก็ชอบน้องเหมียวดีใจที่ส่งของพี่ติมต้องใส่น่ารักมากๆนั่นเลยสุดท้ายนี้ขอให้พี่ติมน่ารักมีความสุขตลอดไปนะคะรักร้านชื่อ Banana Twin Shop นะคะ อันนี้จะเป็นกระโปรงโอ้ยหลวมไหมนะหลวมนะโอ้ยไม่หลวมอ้าวน่ารักจังชอบอะไรที่มันนุ่มนุ่มน้อยห่มน้อยแบบนี้ น่ารักไหมคะ อุ้ยน่ารักมากมันเป็นแบบโหแล้วเนื้อดีด้วยนะ ดูแท็กเขาดีแท็กเขาลังการมากอะแบบการขโมยอารมณ์แบบใส่เสื้อตัวนี้ออกช็อปก็จะแบบติดต่อ เอฟ บี ไอ มาจับตัวเราเลยอะ การขโมยยิ่งใหญ่มาก น่ารักจังเลย แต่เราอะเป็นคนเซ็กซี่ เราก็จะปลด ใส่ประมาณนี้นะคะ คนอันนี้น่ารักมากเลยรู้สึกแบบเป็นเบบี้ใสๆใส่นอนก็ได้น่ารักจังเลยเนาะ ว่าไปก็แอบหลบนิดนึงนะคะ มาถึงร้านสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งโศกเศร้าโศกาอะไรไปเลยนะคะยังเหลืออีกสิบล้านร้านนะคะ คือแบบยังเหลือเยอะมากนะคะอันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าอีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้คือร้านช็อปคูนช็อปคูน ทำไมเวลาเราอ่าน พี โอ เอ็น แล้วมันจะแบบคูน คูนแล้วสีแบบรุ้งรุ้ง กาแล็กซี่ ทุกคนมันเป็นกางเกงที่น่ารักมาก แล้วก็พอดีกับส่วนสูงด้วยนะคะ ไอติมสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคือแบบเตี้ยหมาตื่นใส่น่ารักอ่ะ น่ารักเนาะ ลายน่ารักมากทุกคน โอเคค่ะทุกคนหมดชิ้นแล้วนะคะไอติมกับน้องๆไปก่อนนะคะไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
อิมตัวน้อยตัวนิด ติมตัวน้อยตัวนิด ติมมิลินาดูอือมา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 ดู อือมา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 ดูอืออือ